ส่วนทำไม Chevrolet Optra ถึงใส่รหัส DW Ford ทำไมถึงเป็นรหัส R เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับ จาก Nut Racing Channel นะครับ ช่างประจำร้านเลสนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องคอพวงมาลัยกันหน่อย เราเปลี่ยนพวงมาลัยกันบ่อยๆ แล้วเรามาพูดถึงหัวใจของมันบ้างนะครับ รถทุกรถรถทุกคันเลยจะเปลี่ยนพวงมาลัยได้ ที่สำคัญเลยก็คือไอคอพวงมาลัยเนี่ยแหละ แล้วมันต่างกันยังไงระหว่างคอสูงกับคอเตี้ย ไม่ใช่คอสูงกับคอเตี้ยนี่ชี้ผิดอัน มันต่างกันยังไงนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนิดนึงนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ทำกันเรื่อยๆดูกันเรื่อยๆนะ มาเรามาเข้าเรื่องเราดีกว่า ผมเอาคอรหัส H8 นะครับ H8 AB หมายความว่า รหัส H8 Airbag ถามว่า แล้ว H8 มันคืออะไร ส่วนมากนะครับ ยี่ห้อของรุ่นเบอร์ของคอพวงมาลัยเนี่ยเขาจะแบ่งกันเป็นตัว H อย่างนี้ ตัว I อย่างนี้เดี๋ยวผมเอาของอันอื่นมาให้ดูแป๊บหนึ่ง มากันเต็มๆนี่ มาให้ดูเลย เห็นไหม อันนี้ H8 อันนี้ DW DW นี่คอแดวูแต่ใส่รถ Chevrolet Optra เห็นไหม ที่เราเพิ่งจะถ่ายกันไป เมื่อไม่นานมานี้ รหัส DW เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทำไมถึงเป็น DW อันนี้รหัส T12 เห็นไหมตัว T Toyota เริ่มเข้าใจยังเริ่มเข้าใจยัง I3 ยี่ห้ออะไรครับ isuzu นั่นแหละแม่นแม่น R ล่ะ R ล่ะ R นี่ยี่ห้ออะไร คิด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  ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน R นี่ของ Ford นะครับ มี Ford กับ Mazda ใช้รหัส R น่าจะใช่นะ เดี๋ยวผมต้องเขาจะมีคู่มือมาให้สำหรับร้านค้านะครับว่า R2 R1 ใส่รถอะไร H8 รถอะไร H1 H3 รถอะไร ส่วนทำไม Chevrolet Optra ถึงใส่รหัส DW Ford ทำไมถึงเป็นรหัส R เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่ง เรามาคุยกันถึงตรงนี้ก่อน อันนี้นะครับ H8 Airbag ทั้งคู่นะ กล่องขาวเป็นคอปกติ กล่องดำเนี่ยเป็นคอเตี้ยนะครับ H8 เนี่ยสำหรับรถ Honda City ปี 0708 อ่ะ Jazz Jazz GE Jazz GE Honda City คือเล้งรถระหว่างช่วงนั้นน่ะ น่าจะใส่กับ น่าจะใส่กับไอ้นี่ด้วยCivic FD นะครับถ้าจำไม่ผิดนะต้องเปิดสมุดผมจำไม่ได้แต่ก็จะประมาณนี้ อ่ะเรามาดูข้างในกัน อันนี้แกะมารีวิวนะครับปกติแล้วเวลาแกะผมจะตัดสติกเกอร์แล้วก็แกะออกเลยนะอันนี้แกะมารีวิวเรามีทริควิธีการแกะให้กล่องมันสวยเหมือนเดิมนะก็แกะอย่างนี้ งัดตูดออก เห็นไหม กล่องมันก็จะเหมือนเดิม นี่ ในชุดเขามีประมาณนี้นะมี คอพวงมาลัย มีคอพวงมาลัย มีน็อตหนึ่งชุด มี แป้นแต่หนึ่งอัน อันนี้นะครับอันนี้ของคอสูงนะ คอปกติผมใช้คำว่าคอปกติดีกว่า ส่วนอันนี้ คอบางแกะให้ดู มีคอหนึ่งอัน มีคอหนึ่งอันเห็นไหมดูความสูง แป้นแต่นี่สีนี่แล้วแต่นะเมื่อก่อนมันจะมีแต่สีขาวเดี๋ยวนี้เขามีเหลืองมาด้วยมีแดงมาด้วยอันนี้แล้วแต่ แล้วก็มี น็อตอีกหนึ่งชุดโอเคเดี๋ยวผมเอาของพวกนี้ออกก่อน ดูด้วยตาเลยเห็นเลยว่ามันต่างกันเห็นไหมครับคอสูงกับคอเตี้ยมันต่างกัน ทำไมต้องใส่คอสูงทำไมต้องใส่คอเตี้ย เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปหน้าแต่คลิปนี้เรามาดูความแตกต่างระหว่างไอคอสองอันนี้ก่อน ผมถอดปลอกมันออกนะจะได้เห็นกันชัดๆอันนี้ปลอกเขานะ อันนี้ปลอกเขาเห็นไหมครับ หน้าตาเหมือนกันเลยต่างกันแค่ ช่วงนี้ ความสูงของเขาเนี่ยผมถอดปลอกข้างบนด้วย นี่นะครับหน้าตาเหมือนกันเลยเห็นไหม ดูโครงสร้างเขา แต่ผมวัดให้ดูนะว่าต่างกันแค่ไหน คอปกตินะครับสูงประมาณ8เซนนะ ส่วนคอบางเนี่ย สูงประมาณ6เซน นี่ให้ดูงี้ไม่รู้จะเห็นมันนะอันนี้ประมาณ6เซน6หน่อยๆ ส่วนอันนี้ประมาณ8เรื่องคอพวงมาลัยเนี่ยนะครับ แจ้งกับร้าน เวลาที่เพื่อนๆจะไปซื้อกันนะครับแจ้งกับร้านว่าจะเอาไปใส่รถอะไรบอกให้ครบนะรถยี่ห้ออะไรปีอะไรพวงมาลัยแอร์แบ็กไหมบางรุ่นแอร์แบ็กกับไม่แบ็กใส่กันไม่ได้บางรุ่นแบ็ก บางรุ่นแอร์แบ็กกับธรรมดาใส่กันไม่ได้จะต้องมีคอของเขาบางรุ่นจะ black ไม่ black อันเดียวกันอันนี้แล้วแต่ มันถ้าถามช่างอ่ะช่างก็จะรู้อย่างผมอ่ะผมเจอทุกวันอ่ะผมจะรู้ว่าอ๋อถ้าเป็น isuzu ตัวเนี้ยนะจะ black ไม่ black มันใช้คออันนี้แหละ หรือว่าคอเป็นแอร์แบ็กมามีวิธีทำให้มันใช้ได้ แต่ว่าถ้าอย่างเพื่อนๆไปซื้อกันตามอินเทอร์เน็ตเนี้ยบอกเขาให้ตรงนะ เพราะว่ามีหลายเจ้าบางทีไปซื้อแล้วคอไม่ตรงก็เสียเวลาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ มีปัญหาข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยตอนติดตั้ง ถามผมได้นะยินดีให้บริการนะครับยินดีตอบ อย่างที่บอกนะครับขอแค่ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง YouTube กดไลค์ นะแล้วก็แชร์คลิปผมให้หน่อยแค่นั้นพอแล้วคุณโทรมาถามผมได้เลยยินดีให้คำตอบนะครับเพราะทุกวันนี้ก็รับโทรศัพท์แทบไม่ทันแล้วเนี่ย ตอนนี้ที่ผมถ่ายวิดีโออยู่ผมยังต้องเปิดโหมดเครื่องบินนะไม่งั้นโทรศัพท์มันเข้าไม่หยุดเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอามากันให้ดูกันประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาบอกว่าผมจะมาอธิบายว่าทำไมจะต้องใส่บางทำไมจะต้องใส่สูงนะแล้วมันจะมีอีกมันจะมีเพิ่มอีกมีไม่ว่าจะเป็นคอพับคอถอดอะไรอ่ะเดี๋ยวเราว่ากันอันนั้นเรื่องถัดไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันด้วยว่าไอ i3 i2 i1 i6 i7 T12 R2 คืออะไร เดี๋ยวผมจะมาเปิดชีทให้ดูนะว่าอ๋อนี่รุ่นนี้ใส่นี้รุ่นนี้ใส่นี้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ